รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เดี๋ยวน้องๆกดวิดีโอได้เลย ว้าว
อะไรอ่ะ อันนี้ขยะ เจอแล้วหนึ่ง
สวัสดีค่ะ พบกับนิวปฏิตาเช่นเคยเป็นประจำกับรายการ Check In Museum Thailand ค่ะ รายการที่จะพาน้องๆ และทุกคนในครอบครัวนะคะ ไปเรียนรู้เพราะว่าเมืองไทยเนี่ยเป็น Learning City ค่ะ และที่สำคัญนะคะ ประเทศไทยมีพิพิธภัณฑ์มากถึง 1,500 แห่งเลยทีเดียว และวันนี้นะคะนิวก็พาทุกคนมาเที่ยวที่จังหวัดลำพูนค่ะ เมืองเล็กๆ แต่ว่าแฝงไปด้วยเสน่ห์นะคะ ทั้งผู้คนและประวัติความเป็นมาน่าสนใจมากๆเลย แต่ว่านิวอาจจะเล่าได้ไม่ละเอียดมากเท่ากับพ่อเมืองที่จะพาเราไปรู้จักกับจังหวัดลำพูนในวันนี้ค่ะ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนนั่นเองค่ะ เดี๋ยวไปฟังกันดีกว่าค่ะ ว่าวันนี้ท่านมีข้อมูลอะไรของจังหวัดลำพูนมาเล่าให้เราฟังกันบ้างไปเลยค่ะ
ครับก็คงต้องเรียนอย่างนี้ก่อนนะฮะลำพูนเราถึงแม้ว่าจะเป็นจังหวัดที่เล็กที่สุดในภาคเหนือนะครับแต่ว่าเรา ถือได้ว่าเป็นจังหวัดที่มีความเก่าแก่ที่สุดในล้านนานะฮะปีนี้ก็ 1,340 กว่าปีแล้วเราก็จะมีรากเหง้าทางวัฒนธรรมทุนทางสังคมภูมิปัญญาของกลุ่มชาติพันธุ์ที่มีอยู่ 5 กลุ่มชาติพันธุ์รวมทั้งความเป็นเมืองเก่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์โบราณสถานอะไรต่างๆมากมายนอกเหนือจากนั้นเรายังเป็นเมืองอุตสาหกรรมอีกด้วยนะฮะเรามีนิคมอุตสาหกรรมที่ใหญ่ที่สุดในภาคเหนือรวมไปถึงความเป็นเมืองเกษตรมหานครแห่งลำไยภายในปี 70 เนี่ยลำพูนจะเป็นเมืองเศรษฐกิจสร้างสรรค์บนความพอเพียงถือได้ว่าเป็นเมืองแห่งการเรียนรู้ไปในตัวด้วยการที่เรามีพิพิธภัณฑ์เรามีแหล่งเรียนรู้ในพื้นที่จำนวนหลายแห่งมันก็จะถูกผนวกเข้ามาเป็นกิจกรรมที่เราจะสามารถจะบรรลุวิสัยทัศน์ในเรื่องความเป็นเมืองวัฒนธรรมท่องเที่ยวเชิงอัตลักษณ์วิถีนี้ได้อีกแนวทางหนึ่งก็คงจะเป็นการเชื่อมโยงเครือข่ายในส่วนของชุมชนกับทั้งพิพิธภัณฑ์และก็แหล่งเรียนรู้เปิดโอกาสให้ลูกๆหลานๆเด็กๆของเราเนี่ยได้มีโอกาสไปเรียนรู้นอกห้องเรียนบ้างซึ่งเขาจะเป็นการเปิดโลกทัศน์ของเขาต้องเรียนว่าตอนนี้มติครม.ประกาศให้ลำพูนเป็นเมืองเก่าตอนนี้เรามีแนวทางที่จะพัฒนาเมืองเก่าปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานปรับปรุงภูมิทัศน์สร้างพื้นที่สีเขียวให้เมืองเป็นเมืองเก่าที่สามารถเดินได้เดินดีถือได้ว่าเป็นการอนุรักษ์เมืองเก่าลำพูนไปด้วยครับ
ขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนมากๆเลยนะคะสำหรับข้อมูลดีๆ แต่ว่าวันนี้นะคะนิวเนี่ยไม่ได้มาคนเดียวเหมือนเดิมค่ะ เรามีเพื่อนใหม่ตัวจิ๋วของเรานะคะมาอีก2คนค่ะ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าตอนนี้เพื่อนเรานะคะ ไปรออยู่ที่ไหน ไปตามหาเพื่อนกันดีกว่าค่ะ ขออะไรกันอะ
เอ้าพี่นิว รอพี่นิวอยู่เนี่ยเดินมารอบวัดแล้วเนี่ย
เอา ยืนไหว้ขอพรอะไรกัน
ไม่บอก
อ๋อไม่บอกเดี๋ยวมันไม่เป็นจริงเหรอโอ้โหนี่พี่นิวก็เดินหาพี่วินพี่ตี้รอบเลยเนี่ยเพราะวันนี้จะพาไปเที่ยวหลายที่มากเลย
ใช่ อุ้ยจริงเหรอจริงเหรอ
ต้องมีที่ทีเด็ดที่แบบสองคนนี้จะต้องชื่นชอบแน่นอน มีกิจกรรมดีๆรออยู่แล้ว
ถูก
เทศบาลเมืองลำพูนนั้นเราพยายามที่จะอนุรักษ์บ้านเก่าๆสถาปัตย์เก่าๆนะทั้งหมดเรามีในเขตเทศบาลเนี่ยประมาณ 68 หลัง ในส่วนนี้คุ้มเจ้าเดิมเองเนี่ยก็จะเป็นบ้านเจ้าแต่เมื่อก่อนคนจีนเข้ามาอยู่พ่อค้าชาวจีนก็อยากมีโรงเรียนจีนเจ้าก็ขายให้กับชุมชนชาวจีนที่มาอยู่ในเมืองลำพูนซื้อไว้ก็เปิดเป็นโรงเรียนจีนเสร็จเนี่ยก็เปลี่ยนเป็นโรงเรียนมงคลหลังจากนั้นโรงเรียนก็เจริญขึ้นก็ปรับเปลี่ยนให้กับทางมูลนิธิลำพูนสามัคคีการกุศลซึ่งเป็นศาลเจ้าที่เป็นเจ้าของปัจจุบันเทศบาลเองก็ดำเนินการเช่าพิพิธภัณฑ์แห่งนี้เพื่ออนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมแล้วก็สิ่งที่เป็นเมืองเก่าของเจ้าทั้งหลายเป็นการกระตุ้นให้คนเมืองลำพูนรู้สึกว่าเป็นทรัพยากรที่มีคุณค่าของเมืองลำพูนซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์ของชุมชนซึ่งจะมีเรื่องราวอดีตของคุ้มเจ้าที่นี่ว่าเป็นยังไงเทศบาลลำพูนเนี่ยอยากให้เป็นแหล่งเรียนรู้ สำหรับพี่น้องชุมชน
เช็คอินพิพิธภัณฑ์ชุมชนเมืองเทศบาลเมืองลำพูนเจ้า วันนี้นะคะพี่นิวพาน้องมาวินแล้วก็น้องมาร์ตี้มาอยู่ที่นี่เนี่ยเพื่อมาดูว่าแต่ก่อนเนี่ยกว่าที่เราจะมีเมืองลำพูนทุกวันนี้เนี่ยเขามีประวัติความเป็นมายังไงคนที่นี่เขาอยู่กันแบบไหนเห็นเขาบอกว่าแต่ก่อนเนี่ยเขาแบบเดินเดินเปลือยกันด้วยนะรู้ปะ แบบว้าวตอนนี้เราสามารถเดินเปลือยได้ไหม ไม่ได้ใช่ไหมเราก็ไม่ได้แค่นั้นค่ะเราจะพาพี่มาร์ตี้พี่มาวินเนี่ยมาเล่นเกมด้วยจะเป็นเกมอะไรสนุกแค่ไหนนะคะเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลยค่ะไปค่ะไปค่ะ มาแลนพี่ฟุกรอเราอยู่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะพี่ฟุกจะเป็นคนพามาวินมาร์ตี้ชมพิพิธภัณฑ์วันนี้นะคะเริ่มจากตรงไหนดีคะ เร็ว
ตรงนี้เลยครับผม
ได้ครับ โอ้อันนี้เป็นของจริงทั้งหมดเลยใช่ไหมคะพี่
ครับผมเป็นของที่คนในลำพูนเขามาบริจาคให้กับพี่นิวนี่จะเป็นพวกแบบว่ากล้องถ่ายรูปแล้วก็วิทยุต่างๆนานาแล้วก็อันนี้จะเป็นพวกทีวีวิทยุเหมือนกันครับผม
โอ้เรื่องเราเกิดทันไหมอะ
ไม่ทัน
พวกนี้หนูรู้จักเทปไหม
ไม่รู้จัก
ทุกวันนี้เราใช้แบบ iPod ใช่ไหมฟังเพลงผ่านแอปแต่ว่าแต่ก่อนเนี่ยเขาต้องฟังในเทปนะแล้วอันนี้ก็กล้องถ่ายรูปกล้องดิจิตอลด้วย
อันนี้ก็จะเป็นแบบพวกแผ่นเสียงซีดีแล้วก็ตลับเทปครับผม
แล้วนี่คืออะไรคะเนี่ยที่อยู่หน้าเด็กๆ
อันนี้จะเป็นเตาอบในสมัยเมื่อก่อนเลยครับผมจะอบพวกอาหารแล้วก็ขนมอะไรประมาณนี้ครับผมส่วนโซนด้านนู้นก็จะเป็นพวกอุปกรณ์ของใช้พวกสบู่ ยาสีฟันอะไรต่างๆเลยครับผม
นี่เด็กอย่างอันเนี้ยเด็กๆเคยเห็นไหม
อันนี้จะเป็นคอเกตครับผม
ยาสีฟัน
คอเกต
เอาแม่เดี๋ยวพี่นิวให้ลองแปรงคืนนี้เลย กลัวกลัวนี่ในตู้นี้พอมีสบู่มีอะไร อันนี้คือตุ๊กตาอะไรคะ
เป็นมาสคอตพวกแบบงานกีฬาต่างๆเลยครับ
เป็นตุ๊กตาที่อยู่ในงานกีฬา มันจะมีเรื่องราวเขียนไว้เลยว่าอันนี้เป็นงานอะไรงานอะไรเห็นไหม
บางส่วนก็อาจจะเป็นพวกแบบว่าพวกกล่องดินสออะไรประมาณนี้ครับตรงนั้นนะครับผม
นี่คืออะไรแมคโดนัลล์
ปากกาแมคโดนัลล์
ใช่ครับผม
ตรงนี้เป็นมีด
ดูดิเขามีทุกอย่างเลย
อันนี้จะเป็นคุณสุชีลาศรีสมบูรณ์เป็นนางสาวไทยเอาผมประกวดปี2497ครับผม
โอ้นางสาวไทยสมัยก่อน เขาจะแต่งตัวกันแบบนี้สวยจัง ที่เนี่ยสมัยก่อนเขาแบบไม่ใส่เสื้อผ้ากัน มีรูปมีหลักฐานอะไรให้ดูหน่อยไหมคะว่ามันเป็นยังไง
จะมีอยู่ด้านในแล้วครับผม
ไปดูกัน โหนี่เป็น
เป็นรูปถ่ายในสมัยเมื่อก่อนครับตะกี้ถามเรื่องของรูปของคนในสมัยเมื่อก่อนก็จะเป็นรูปนี้ครับผม
รูปภาพ
จะเป็นแบบว่าใส่แค่น้อยชิ้นครับ
อันก็เป็นตลาดวิถีชีวิตความเป็นอยู่
ใช่ครับเป็นตลาดของเมืองลำพูนครับ
อันนี้พี่ฟุกเกิดทันไหมคะ
เอาไม่ทันครับผม
อ๋อไม่ทันแล้ว
อันนี้ก็จะเป็นรูปถ่ายเปรียบเทียบในสมัยก่อนของวัดพระธาตุหริภุญชัยแล้วก็อันนี้จะเป็นช่วงที่ก่อนที่วัดพระธาตุจะถูกพายุพัดพังครับผม
หลังจากที่พามาร์ตี้มาวินนะคะ เดินชมพิพิธภัณฑ์โดยรอบเรียบร้อยแล้วเนี่ย พี่นิวก็มีเกมให้มาร์ตี้กับมาวินช่วยกันเล่นนะคะ พี่นิวจะมีของในภาพนี้ทั้งหมด 3 ชิ้น อันแรกคือเครื่องโม่แป้ง อันนี้รู้จักไหมอะไร
วิทยุ
วิทยุแล้วอันนี้อะไรครับ อันนี้คืออะไร
เครื่องเล่นวิดีโอ
อันนี้วิดีโอ ให้พี่มาร์ตี้กับพี่มาวินไปหาว่า 3 สิ่งนี้มันอยู่ที่ไหน ใครหาได้ครบก่อนคนนั้นชนะอ่ะหนึ่งสองไปอ่ะรวมพลังไปหา
เจอแล้วหนึ่ง วิดีโอ วิทยุ
ถูกต้องครับ
ใช่
ชี้อันไหนครับ
เจอ
ถูกต้องครับ
เครื่องเล่นวิดีโอครับ นี่ดีกว่า เจอแล้วครับนี่ ใช่ครับ เย้ครบแล้ว ครบแล้ว
โลกแห่งการเรียนรู้ปลุกโลกแห่งการพัฒนา โลกแห่งจินตนาการสร้างโลกแห่งอนาคต มากกว่าการเติบโตทางร่างกาย มากกว่าความสมบูรณ์ทางจิตใจ เราจึงเป็นมากกว่าครอบครัว เจตนารมณ์อุดมการณ์และแนวปฏิบัติ จึงเป็นมากกว่าโลกแห่งจิตวิญญาณที่ทางสถาบันมุ่งหมายจะให้เป็นความสุขในทุกช่วงของวัยเด็กคือความสุขของเรา
NICFD มากกว่าสถาบันแห่งการเรียนรู้ของเด็กและครอบครัว
Check In พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติหริภุญชัยจ้า วันนี้นะคะนิวก็พามาวินกับมาร์ตี้มาที่นี่เนี่ยเพราะว่าที่นี่นะคะเขามีประวัติศาสตร์ความเป็นมาของจังหวัดลำพูน แล้วก็ยังมีโบราณวัตถุนะคะ ให้เราได้ศึกษาอีกด้วย ที่สำคัญนะคะ มีกิจกรรมให้เล่นซึ่งพี่เขาบอกว่าสนุกมาก เดี๋ยวไปหาพี่บิ๊กกันดีกว่าจ้า ไปจ้า
สำหรับพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติหริภุญชัยนะครับเป็นพิพิธภัณฑ์ แห่งแรกในภาคเหนือนะครับได้เปิดอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2522 โดยมีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเป็นประธานในการเปิดพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ พิพิธภัณฑ์ของเราเนี่ยเป็นพิพิธภัณฑ์ที่ส่งเสริมในเรื่องการเรียนรู้ตลอดชีวิต เด็กได้เรียนรู้ในเรื่องของประวัติศาสตร์โบราณคดี การที่นักเรียนแล้วก็เด็กๆเนี่ยได้เข้ามาเรียนรู้จากสถานที่จริงจากของจริงนะครับที่อยู่ในพิพิธภัณฑ์เนี่ยเป็นการส่งเสริมการเรียนรู้ให้กับนักเรียนนักศึกษารวมถึงเด็กๆ และก็การใช้เวลาร่วมกันของครอบครัวทำให้เกิดความสุขนะครับได้เห็นรอยยิ้มทั้งของผู้ใหญ่และก็ของเด็กๆนะครับในพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติแห่งนี้ด้วยครับผม
มาแล้วพี่บิ๊กที่จะมาให้ความรู้กับเราวันนี้สวัสดีค่ะพี่บิ๊ก
สวัสดี
น้องมีความสนใจในเรื่องศิลาจารึกมากเมื่อกี้หนูถามพี่นิวว่าอะไรนะ
คืออันนี้เป็นศิลาจารึกที่พ่อขุนรามคำแหงเขียนหรือเปล่า
อันนี้นะครับไม่ใช่ศิลาจารึกพ่อขุนรามคำแหงครับแต่เป็นจารึกตาชุมหาเถรซึ่งเป็นจารึกที่ตาชุมหาเถรนี่คือเป็นพระสงฆ์องค์สำคัญของสมัยหริภุญชัยอายุประมาณ 900 ปีมาแล้วนะครับท่านได้สร้างวัดแล้วก็บริจาคสิ่งของต่างๆสำหรับในการสร้างวัดนะครับปลูกต้นไม้แล้วก็สร้างสาธารณูปโภคต่างๆบริเวณวัดซึ่งวัดบริเวณนี้เรียกว่าวัดแสนข้าวหอมนะครับแล้วก็กลายเป็นพื้นที่ของพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติหริภุญชัยจนถึงทุกวันนี้ครับ
ค่ะ มีคำแปลไหมคะพี่บิ๊ก
ส่วนใหญ่คนที่อ่านคำแปลได้เนี่ยก็ต้องเป็นนักอักษรโบราณนะครับเขาก็จะมีความเชี่ยวชาญในด้านตัวอักษรสมัยก่อนนะครับ
เป็นอักษรอะไรล่ะครับ
อันนี้เรียกว่าอักษรมอญโบราณนะครับอักษรมอญโบราณเนี่ยก็จะเป็นอักษรที่คนในสมัยก่อนเนี่ยเขาใช้จารึกลงบนก้อนหินจะเหมือนกับตัวอักษรที่อยู่ในอาณาจักรพุกามของพม่าซึ่งร่วมสมัยกันนะครับก็อายุก็ประมาณ900 ปีมาแล้วครับเดี๋ยวเราจะมาดูตรงกลางห้องนี้ก่อนเลยนะครับ
ตรงไหนก่อน ได้ครับอุ้ยกะโหลกปะเนี่ย
อันนี้ก็เป็นโครงกระดูกของมนุษย์สมัยก่อนประวัติศาสตร์ก็คือเป็นสมัยที่มนุษย์เรายังไม่มีการใช้ตัวอักษรแล้วก็มีสิ่งของต่างๆฝังลงไปด้วยนะครับ
อันนี้เป็นผู้ชายผู้หญิงเหรอครับ
อันนี้เป็นโครงกระดูกของมนุษย์ผู้ชายนะครับเราก็จะดูที่1กระดูกเชิงกรานคือกระดูกที่เอวของเราถ้าเป็นของผู้หญิงกระดูกเชิงกรานก็จะกางออกจะผายออกกว่าถ้าเป็นของผู้ชายก็จะทอดเข้ามาเพราะว่าผู้หญิงเนี่ยเขาจะต้องเพื่อรองรับในการ คลอดบุตรมีลูกแล้วก็รวมถึงอาวุธที่ฝังลงไปด้วยนะครับถ้าเป็นผู้ชายหรือเป็นผู้ที่เป็นผู้นำเนี่ยเขาจะต้องมีอาวุธฝังลงไปนะครับ
อายุเท่าไหร่ล่ะครับ
อันนี้ก็อายุประมาณ 2,500 ปีมาแล้วครับ เราก็ประมาณการจากข้าวของเครื่องใช้แล้วก็มีการใช้วิธีทางวิทยาศาสตร์มาตรวจสอบด้วยครับอันนี้ก็จะเป็นข้าวของเครื่องใช้ของคนสมัยก่อนที่เขาขุดค้นขึ้นมา
อันนี้เป็นหอกเหรอครับ
ใช่ที่เป็นก้อนหินที่เขาเอาไปกระเทาะแล้วก็ไปฝนจนเป็นรูปทรงคล้ายกับอาวุธแล้วก็ออกใช้ล่าสัตว์เนาะแล้วก็จะมีนี่อันนี้เหมือนจอบเอาไว้ขุดดินได้แล้วก็มีเครื่องประดับที่เป็นลูกปัดแบบต่างๆเป็นแก้วแล้วก็เป็นหินนำมาฝนจนขึ้นรูปอันนี้ก็เป็นกำไลสำริดครับสำริดก็เป็นโลหะเนี่ยก็นำมาหล่อแล้วก็เอาไว้สวมใส่ในสมัยก่อนนี่ก็เป็นเครื่องปั้นดินเผาเดี๋ยวถ้าน้องๆอยากจับเดี๋ยวเราจะมีของจำลองให้น้องๆสามารถสัมผัสได้นะครับเราจะมีแผนที่ของเมืองหริภุญชัยสมัยโบราณเดี๋ยวน้องๆกดวิดีโอได้เลย
อีปุ
ว้าว
สุดยอด
โอ้
โอ้
เจ
สุดยอด
เป็นน้ำ
เหมือนสี
จากที่เราเห็นก่อนประวัติศาสตร์เมื่อกี้แล้วเนาะยังไม่มีพระพุทธรูปพอเข้ามาสมัยหริภุญชัยเนี่ยหลังจากเริ่มมีการรับศาสนาพุทธมาแล้วเราก็มีการสร้างพระพุทธรูปสำหรับสักการะบูชาอันนี้ก็เป็นพระพุทธรูปสำคัญของสมัยหริภุญชัยเลยนะครับก็คือเป็นพระพุทธรูปยืนแสดงปางก็คือยกมือสองข้างเพื่อเป็นการสั่งสอนพระธรรมของพระพุทธเจ้าจะนิยมตั้งไว้ในวิหารหรือในวัดให้คนได้สักการะบูชานะครับ
ถือว่าสมบูรณ์มากๆเลยนะคะ
ใช่ครับก็ถือว่าสมบูรณ์ที่สุดของพุทธรูปในสมัยหริภุญชัยเลยก็ว่าได้ครับที่เป็นโลหะนะครับเดี๋ยวเราดูในตู้ก็จะเป็นดินเผาก็คือเอาดินเนี่ยมาปั้นแล้วก็เผาไฟให้เป็นรูปพระพุทธรูปก็จะนำไปประดับไว้ในอาคารเพื่อให้คนได้สักการะบูชาแล้วต่อมาในสมัยประวัติศาสตร์เนี่ยเขาก็มีการทำเครื่องปั้นดินเผาเพื่อใช้อุปโภคบริโภคในครัวเรือนหรือในชีวิตประจำวันของเขานะครับลักษณะเครื่องปั้นดินเผาก็จะเป็นขึ้นรูปง่ายๆก็จะใช้ไม้เนี่ยกดเป็นลวดลายธรรมดานะครับยังไม่มีการเคลือบสีนะครับก็จะเป็นเครื่องปั้นดินเผาแบบปั้นเป็นสีดินธรรมดาเลยนะครับที่น้องๆบอกว่าอยากจับโบราณวัตถุแต่โบราณวัตถุจับไม่ได้นะครับมันก็จะมีโบราณวัตถุจำลอง
ค่ะ ใครต่อหม้อได้เสร็จก่อนนะครับคนนั้นชนะนะครับไป อ๋อช่วยเหรอช่วยเหรอลืม <laughs> นี่เราจะต้องต่อฐานกันก่อน เอ นี่มันอย่างนี้หรือเปล่าเธอ ใช่นี่ไง เธอหายไปทำอะไรของเธอเธอเกาหัวทำไม อะไรอ่ะอันนี้คือยอกันปะ
เร็วเร็ว
นี่อันสุดท้ายใช่ไหม
เย้ไปแล้ว
แกภูมิใจชนะเด็กแล้วก็แพ้ เพราะว่าอะไร
เสร็จก่อน
อยู่คู่กับการเดินทาง
แล้ว
สร้างสิ่งสวยงามสู่ความ
แหมตบมือเยาะเย้ยด้วย Inner แรงมาก
โลกแห่งการเรียนรู้ปลุกโลกแห่งการพัฒนา โลกแห่งจินตนาการสร้างโลกแห่งอนาคต มากกว่าการเติบโตทางร่างกาย มากกว่าความสมบูรณ์ทางจิตใจ เราจึงเป็นมากกว่าครอบครัว เจตนารมณ์อุดมการณ์และแนวปฏิบัติ จึงเป็นมากกว่าโลกแห่งจิตวิญญาณที่ทางสถาบันมุ่งหมายจะให้เป็นความสุขในทุกช่วงของวัยเด็กคือความสุขของเรา
NICFD มากกว่าสถาบันแห่งการเรียนรู้ของเด็กและครอบครัว
พิพิธภัณฑ์มิกกี้เฮาส์
พื้นที่ตรงนี้นะครับเราเรียกมันว่ามิกกี้เฮาส์นะครับเป็นคล้ายๆที่รวบรวมของเก็บสะสมของตัวมิกกี้เมาส์นะฮะในพื้นที่ของมิกกี้เฮาส์นะฮะเราก็จะมีอยู่ 2 อาคาร อาคารแรกก็จะเป็นในเรื่องของตัว มิกกี้เมาส์ที่เป็นวัสดุต่างๆเป็นพวก soft วัสดุโลหะเลนเป็นพวกไม้แยกออกไปเป็นวัสดุที่ ทำในยุโรปแล้วก็ในเอเชียนะครับใน museum ของเราเนี่ยมันจะมีภาพถ่ายเกี่ยวกับในหลวงรัชกาลที่ 9 กับในหลวงรัชกาลที่ 8 ที่พระองค์ท่านทรงชื่นชอบตัวมิกกี้เมาส์ถ้าเรามีโอกาสได้เล่าให้เด็กๆฟังเนี่ยเด็กๆก็ประทับใจในเรื่องของตัวมิกกี้เมาส์ผ่านภาพถ่ายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทั้งสองพระองค์นะครับอันนี้เป็นรู้สึกประทับใจที่สุดละครับสำหรับมิกกี้เฮาส์นะครับเปิดให้เข้าชมได้เราก็จะเปิดทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ตั้งแต่ 9 โมงเช้าจนถึง 4 โมงเย็นนะครับเป็นพื้นที่เล็กๆที่สำหรับให้เด็กได้เห็นแง่มุมต่างๆของตัวการ์ตูนชนิดนี้
ที่นี่
ครับ
เราเข้ามาแล้วว้าวมาก เพราะว่ามีมิกกี้เมาส์เยอะมาก อันนี้คือสิ่งที่พี่โอ๊คสะสมมากี่ปีแล้วคะพี่โอ๊ค
ก็ตั้งแต่ปี 2528 ที่นำชมจุดแรกนะครับอยากเห็นในเรื่องของความประทับใจของผมนะครับในเรื่องของพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 8 และรัชกาลที่ 9 ทั้งสองพระองค์เนี่ยชื่นชอบและก็มีตัวการ์ตูนมิกกี้เมาส์ด้วยตอนที่พระองค์ท่านนะฮะทรงพระเยาว์อยู่ตอนที่อยู่สวิตเซอร์แลนด์เนี่ยนะครับสมเด็จย่าได้ซื้อตัวมิกกี้เมาส์ให้พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่
ค่ะ
8 และรัชกาลที่ 9 เนี่ยพระองค์ละ1ชิ้นนะครับ
ค่ะ
ก็คือ2ตัวเนี่ยนะครับพระองค์ท่านเวลาถ่ายพระรูปเนี่ยมักจะเอามิกกี้เมาส์ไปถ่ายด้วยเห็นตรงฝ่าพระบาทตรงนั้นไหมฮะ
อ๋อวางอยู่
ใช่ใช่ใช่นะครับในช่วง
ตรงนั้นเห็นไหมลูก
2503 พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวเสด็จอเมริกาก็ได้ไปที่ดิสนีย์นะครับวอลต์ดิสนีย์ได้มอบธงเป็นรูปมิกกี้เมาส์ให้พระองค์ท่าน1ผืนนะครับที่เห็นนะครับสมเด็จย่าเนี่ยครับปักผ้า gauze stitch เป็นรูปมิกกี้เมาส์ถวาย พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่8ของจริงทุกวันนี้อยู่ที่ตำหนักดอยตุงที่เชียงรายนะครับแต่ว่าอันนี้เป็นภาพถ่าย
คือความเป็นการ์ตูน character เนี้ยเข้าถึงคนทุกเพศทุกวัยแล้วก็มีมานานแล้ว
ใช่ ใช่ครับใช่เพราะมีมานานแล้วอันนึงที่ผมมักจะบอกเสมอว่าถ้าเราซื้อของเล่นนะเป็นตัวตุ๊กตาเราควรจะเก็บกล่องมันไว้ด้วยถ้าเวลาเราอยากจะขายไอ้ตัวของเล่นเราเนี่ยแต่มันมีกล่องมันจะมีราคาสูงเป็น10เท่าเลยมาก
เราขาย สมมติไม่มีกล่อง10 บาทแต่พอมีกล่องปั๊บ100เลย
100เพราะกล่องมันจะบอกว่ามันผลิตที่ไหน ผลิตที่ไหนจำนวนชิ้นแล้วเด็กอายุเท่าไหร่ควรจะเล่นอย่างเงี้ยเขาก็ถือว่าไอ้ตัวเนี้ยเป็นใบบอกด้วยว่าของที่เรามาเนี่ยมาจากพื้นที่ไหนมันก็เลยจะมีราคานะครับ
ค่ะ อย่างนี้มิกกี้เมาส์ตัวไหนที่เป็นตัวแรกที่พี่โอ๊คเก็บสะสมค่ะ
ที่ผมเก็บนะฮะตัวนี้ครับ ตัวนี้ครับเพราะเวลาเราหยอด้ออมสินไปตรงหยอดตรงเหรียญนะฮะ
โอ ค่ะ
ไอ้มิกกี้เมาส์มันจะตีกลองด้วย
โอ้ย
อย่างตู้นี้จะเป็นของยุโรปของยุโรปเขาจะให้ของเล่นไม่ใช่แต่เด็กมันจะใช้ได้จนถึงโตเช่นเขามาทำเป็นโทรศัพท์เป็นนาฬิกาเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับตัวมิกกี้เมาส์มันก็จะอยู่กับผลิตภัณฑ์หรือของใช้เหล่านั้นนะครับ
ไหนให้กล้องดูด้วย ค่ะ ตอนนี้เราอยู่หน้าตู้ที่เป็นมิกกี้เมาส์ที่เป็นชิ้นที่พี่โอ๊คมีความทรงจำมากๆคือชิ้นไหนคะพี่โอ๊ค
ครับเป็นไฟแช็กนะครับไฟแช็กซิปโป้ของอเมริกาผลิตขึ้นมาแล้วก็ทำขึ้นมาเพื่อแจกให้กับทหารอเมริกันที่ไปรบในเวียดนามเพราะฉะนั้นมันก็จะมีการแกะสลักที่ตรงตัวไฟแช็กแล้วตัวดิสนีย์เองไม่ยอมมองว่ามันเป็นเรื่องการดูดบุหรี่เนี่ยมันเป็นสิ่งไม่ดีสำหรับเด็กก็เลยมีการสั่งเก็บจึงมีการดึงกลับทั้งหมดแล้วก็มันเลยมีเป็นของที่มันมีราคา
ค่ะ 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 ความสุขของการที่พี่โอ๊คได้ทำสิ่งเนี้ยมันคืออะไรคะพี่
สิ่งแรกที่เราต้องการคือเราอยากแบ่งปันให้กับน้องๆกับคนที่เขาไม่ได้เก็บสะสมเวลามีน้องๆมาเข้าชมมาอะไรเงี้ยเด็กๆยิ้มเราก็รู้สึกว่าสิ่งที่เราเก็บนี่เราได้แบ่งปัน
จ้ะ ค่ะ ฝากอะไรถึงคนที่กำลังหาแรงบันดาลใจในการเก็บสะสมอะไรบางอย่างแล้วในวันหนึ่งมันอาจจะเป็นสมบัติที่มีค่าให้กับคนในยุคต่อๆไปไหมคะ
ครับ ถ้าคนอยากเก็บสะสมเนี่ยประเด็นแรกก็คือเก็บสิ่งที่ตัวเองชอบนะครับชอบมันค่อยๆเก็บนะครับอาจจะไม่ต้องซื้อหามาในราคาแพงแต่ว่าเราเก็บไปเรื่อยๆแต่สุดท้ายแล้วอย่างที่ผมบอกว่าถ้าเก็บแล้วเนี่ยมันจะไปนำไปสู่ในเรื่องของการศึกษาข้อมูลเนาะ
ค่ะ อืม
ว่าของที่เราชอบเนี่ยมีที่มาที่ไปยังไง
ค่ะ
สุดท้ายแล้วปลายทางเราก็อยากมาแบ่งปันให้กับคนอื่นได้ดูนะครับสำหรับนักสะสมครับ
ค่ะ วันนี้นิวมาวินมาร์ตี้ขอบคุณพี่โอ๊คมากเลยเราแบบมีความสุขมากทุกชิ้นมันมีเรื่องราวแล้วก็รู้สึกว่าสิ่งเหล่านี้มันจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนที่ดูหลายๆคนเหมือนกันนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับ ครับสุดท้ายพูดเสียงมิกกี้เมาส์ให้ดีฟังดิ
ขอบคุณ บอก วันนี้นะคะเรา3คนสนุกมากๆเลยที่ได้ไปเที่ยวพิพิธภัณฑ์มานะคะแต่ว่าก่อนจะจากกันไปค่ะเรามีความรู้ดีๆจากดร.ธีรตาขำนองในเรื่องของการฝึกสติง่ายๆในชีวิตประจำวันมาฝากกันไปดูกันเลยค่ะ
การฝึกสติเนี่ยคือการให้เราได้รู้จักอยู่กับตัวเองแล้วก็อยู่กับปัจจุบัน ดังนั้นสิ่งที่ง่ายที่สุดก็คือการฝึกลมหายใจเข้าออก โดยใช้มือของเราเนี่ยแหละค่ะทำให้เขาเห็นนะคะว่าเนี่ยคือลมหายใจเข้านะคะ ลมหายใจออก ให้เขาทำตามจังหวะเหล่านี้ค่ะ หายใจเข้า หายใจออก หรือบางทีเราอาจจะใช้มือก็ได้ค่ะ 5 นิ้วขึ้นมา แล้วก็ให้เขานับจังหวะการหายใจเข้าและการหายใจออก หายใจเข้าก็ให้เด็กสูดลมเข้าไป หายใจออกอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นจังหวะไปนะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันเป็นการฝึกให้เขาได้อยู่กับตัวเองนะคะ อันนี้คือประการแรกในเรื่องของการฝึกลมหายใจ อีกประการหนึ่งค่ะ คือการที่ให้เด็กนะคะได้เข้าไปสู่ธรรมชาติเนี่ยก็จะมีประโยชน์มากนะคะ โดยให้เขาได้ใช้ประสาทสัมผัสต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นตาหูจมูก หรือว่าสัมผัสให้เขาได้ถอดรองเท้าแล้วเหยียบยอดหญ้า ได้เอาเท้าสัมผัสกับใบหญ้านะคะ ก้อนหิน หรือบางครั้งเข้าไปในป่าหรือพื้นที่ที่มันเงียบก็ให้เขาได้ใช้ประสาทสัมผัสทั้งหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตามองดูใบไม้สีเขียวนะคะหรือว่าเป็นการฟังเสียงนกนะคะ หรือการอยู่กับตัวเองก็คือฟังเสียงหัวใจของตัวเอง สิ่งเหล่านี้มันก็ช่วยได้ในเรื่องของการฝึกสติ เพราะว่าเขาต้องจดจ่อและใส่ใจแล้วก็อยู่กับสิ่งหรืองานที่เขาทำอยู่ตรงหน้านะคะ สิ่งเหล่านี้ก็สามารถที่จะช่วยแล้วก็ฝึกฝนเขาได้ค่ะ
เราสัมภาษณ์กันก่อนดีกว่าพี่มาร์ตี้พี่มาวินที่เราไปเที่ยวกันมาเนี่ยชอบที่ไหนพี่วินชอบที่ไหน
ชอบที่นี่ชอบมิกกี้เมาส์ที่มันเรืองแสง
แล้ว อ๋อเหรอแล้วพี่วินชอบที่ไหนครับ
ชอบที่ไปต่อหม้อครับ
อ๋อแต่เราแพ้นะเราชอบเหรอ <laughs> ทำไมฉันขิงน้องขนาดนี้ <laughs> ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะที่พาเรา3คนมาเที่ยวที่ลำพูนในครั้งนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์มหาวิทยาลัยมหิดลสถาบันแห่งชาติเพื่อการพัฒนาเด็กและครอบครัวและสมาคมพิพิธภัณฑ์ไทยค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
แต่ว่าก่อนจะจากกันไปนะคะฝากช่องทางโซเชียล media ของรายการด้วยนะคะตามนี้เลยหรือว่าใครนะคะสนใจข้อมูลของพิพิธภัณฑ์นะคะก็สามารถสแกน QR code ได้ตามนี้เช่นกันนะคะแล้วก็กลับมาพบกับรายการเราได้ใหม่ในครั้งหน้านะคะจะพาไปเที่ยวที่ไหนต้องคอยติดตามแต่วันนี้เรา3คนขอลาไปก่อนทำยังไงครับ
สวัสดีครั
สวัสดีครับบ๊ายบายครับ
บ บ๊ายบาย
เธอบอกฉันว่าเส้นทางของเราที่วาดไว้ ไม่ว่าจะไกลหรือไกล เรานั้นจะฝ่าฟันจับมือกันไว้ฉันและเธอ แสงบนฟ้ากับการเดินทางอันแสนยาวไกล ผ่านท้องฟ้า เกิดสิ่งที่สวยงามและแสงสว่างส่องทางให้ก้าวไป ปัญหายิ่งใหญ่ทางไกลเท่าไรไม่ไหวหวั่น ไปสู่ความฝัน จงเชื่อมั่นก้าวเดินไปด้วยกัน
กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม